วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก่อนเราจะพาไปสถานที่อีกที่นึงที่ ดังเลยและศักดิ์สิทธิ์มาก โดยการเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไป แต่ก่อนที่เราจะไปที่ที่ไปไกลอย่างเงี้ย ต้องเอารถไปตรวจเช็คก่อน ซึ่งต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อน ซึ่งประมาณ สองหมื่นโลอ่ะ ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย นี่ก็เริ่มมา สองหมื่นห้าร้อยโลแล้วเนาะ หลังจาก ไปถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็จะไปหากินข้าว พอกินข้าวก็ขับรถไปเรื่อยๆ ประมาณ หกสิบ โลเราก็จะพักอีกรอบนึง เดี๋ยวไปดูครับว่าสถานที่ที่เราจะไปอ่ะมีที่ไหนบ้าง ติดตามชมกันได้ อันนี้เราก็เอารถมาตรวจสภาพรถก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไกล เราจะมีโปรแกรมตอนเนี้ยไปสองที่ คือจะไปวัดหลวงพ่อห้ามจน แล้วก็วัดพรหมญาณของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยก่อนเนาะ เพื่อการเดินทางจะได้ปลอดภัย รถจะได้แบบไม่เกิดอุบัติเหตุหรือความประมาทเนาะครับ อันนี้เราก็มาถึง พุทธธรรมราชาที่เพชรบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้เราก็มาพักรถก่อน เราออกจากบ้านมาประมาณโมงนึงนะครับ แล้วขับมาเก้าสิบหรือว่าประมาณแปดสิบอะขับมาเรื่อยๆ ถ้าเราอยู่ๆจอดรถแล้วดับเครื่องอะ แล้วเครื่องมันอาจจะน็อกได้ เป็นวิธีเป็นเทคนิคนะครับ ผม เขาบอกมาว่า ผมจำไม่ได้อะหลายปีแล้ว ถ้าขับรถมานานๆอะแล้วเครื่องมันจะร้อน ให้มันเครื่องแบบ low down ก่อน cool down ก่อนปึ๊บปึ๊บ ประมาณ สามถึงห้า นาทีอ่ะ เรายังปล่อยเครื่องไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ค่อยดับเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่นี่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดู อันนี้เดี๋ยวผมพาเดินมาดูรอบๆนะครับ ว่าบรรยากาศ เป็นยังไงบ้าง ก็ ข้างหลังผมเนี่ยฮะ เป็นแถวสี่แยกไฟแดง อันนี้ก็เป็นที่ของที่ระลึกเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ ส่วนข้างหลังก็เป็นพระมหาธรรมราชาของเพชรบูรณ์ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่หล่มสักเพชรบูรณ์เชิญมาไหว้พระขอพรสักการะที่นี่ได้นะครับ อันนี้เราก็มาพักอีกที่นึงนะครับ แต่เหมือนเราจะ หลงทางนิดหน่อยนะครับ เราดู จี พี เอส เหมือนเราเตลิดมาประมาณ แปด โลหรือ เก้า โล เราถามคนแถวนี้เอาแล้วกันนะครับ ว่า วัดหลวงพ่อห้ามจนหนองไผ่ไปทางไหนนะฮะ พี่ครับขออนุญาตสอบถามครับ วัดหลวงพ่อห้ามจนไปทางไหนครับ วัดวัดหลวงพ่อห้ามจนไปทางไหนครับ
ไปครับ
วัดหลวงพ่อห้ามจนไปทางไหนครับ
วัด
ใช่ วัดหนองไผ่
วัดหนองไผ่
ใช่ วัดวัดสามัคคีชัยพัฒนาหรือว่าวัดหลวงพ่อห้ามจนนะฮะ
วัดนาคี
ใช่ เดี๋ยวถาม ขออนุญาตสอบถามครับ วัด วัดหลวงพ่อห้ามจนไปทางไหนครับ
อะไรนะครับ
วัดหลวงพ่อห้ามจนไปทางไหนครับ
อ๋อ
ตรงไปหรือว่ามาทางนี้
ทางนี้ท่านท่านมาจากทางไหนกรุงเทพอ่ะ
ผมผมมาจากทางนี้ฮะ สงสัยตะเลิดมาเลยแบบดู จี พี เอส
อ๋อ เนี่ยเลยเลยมาถึงท่านมายังไม่ถึงนาเฉลียงใช่ไหม มาจากกรุงเทพ
มาจากทางลมสักฮะ
อ๋อถ้ามาจากจากเลยเลยมาแล้ว
อ๋อฮะ
เลยนาเฉลียงไป มันสักสองสามโลจะมี เห็นเห็นเห็นเทศบาลอบต
ครับ
มันจะมีอบตอยู่นะ
ครับ
เลยอบตไป มันจะมีทางมันอยู่ทางขวามือมันจะมี จากนั้นจะมีป้อมยามใหญ่ๆป้อมยามตำรวจ
ฮะ โอเค
เลยไปนิดเดียวประมาณสองกิโลเอง
อ๋อ
แล้วก็ทางยูเทิร์นกลับมา
ได้
มันจะอยู่ทางซ้ายทางเข้าไม่ใหญ่ประมาณเนี้ยเขาจะเขียนวัดหลวงพ่อห้ามจน
โอเค อบตนาเฉลียงใช่ไหมฮะ
อบตอะไรหมู อ่าอะไรนะ
หรือว่า
ลมสักไม่ใช่นะอะไรนะ
อบตหนองไผ่
อีกอันหนึ่งอบตอะไรอ่ะ ตรงเนี้ยถึงบ้านพี่แดงอ่ะ เราเล่นลืมเลย ชื่ออบตอะไร
โต
เทศบาลไม่ใช่มันเป็นอบตอะไรตรงเนี้ย อืมใกล้ๆเนี่ยแหละครับ
โอเค
มีมีเทศบาลเดียวมีอบตเดียวน่ะ
อ๋อมีแค่อ๋องั้นง่ายอยู่
เลยไปหน่อยอ่าเลยเลยอบตเพราะว่ามันใหญ่อยู่แล้วแล้วแล้วมันไม่มีอะไรปกคลุมอ่าเลยไปหน่อยมันจะมีป้อมตำรวจแบบแบบเนี้ยละ
ได้ โอเค ได้ ครับ
ยาวๆนั่นแหละครับเลยไปสักห้าร้อยเมตรแล้วก็มันยูเทิร์นกลับมาประมาณนี้นะครับ
ได้ ขอบขอบคุณมากครับ
อ่ามันอยู่ทางซ้ายมือ
ครับผม
ทางเข้ามันอย่างเงี้ยครับเข้าไปไม่หน่อยเดียว
โอเค โอเคครับ
อ่าครับครับครับ
โอเค
เลยมาแล้วหนุ่มเมือง
เลยมา
ห้ามจนครับสวัสดีครับวัดใจ
ฮะ อันนี้เราจะ พี่เขาบอกทางแล้วครับคือเราเลยมาแล้ว <laughs> เราต้องย้อนกลับไปนะฮะจะมีเทศบาลเดี๋ยวกลับไปใหม่ฮะ ผมดู จี พี เอส แล้วเหมือนมา แปดเก้า โลเดี๋ยวเรากลับไประหว่างกลับเราก็พักรถไปก่อนนะฮะ
It's the day you've come along to this beautiful world, and I'm thinking of you. Yes, I'm here, far away from where you are. I'm sorry I can't be there.
อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่หนองไผ่หรือวัดใหม่สามัคคีชัย หรืออีกชื่อนึงที่เขาได้ยินกันคือวัดหลวงพ่อห้ามจนนะครับ ที่เราออกเดินทางมาประมาณ ช่วงเวลาประมาณสองโมงนะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณห้าโมงสองโมง สามโมงสี่โมงห้าโมง ระยะเวลาที่เราเดินทางมาก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะเชิญไปไหว้พระ ขอพรสวดมนต์ ไป สักการะบูชาข้างในด้วยกันนะครับ คราวที่แล้วเคยมาแต่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปข้างใน คราวนี้มาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะครับ อันนี้องค์ข้างหลังก็คือหลวงพ่อห้ามจนนะครับ ประวัติ ผมเอาไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับ ไปศึกษาดูได้นะครับ อันนี้ที่อยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ อันนี้เราเข้ามาข้างในนะครับ ก็เป็นเราจะไม่ใช้เสียง อันนี้นะครับที่เราเข้ามาข้างใน ที่ ตามตำราที่เขาช่างไปแกะ บริเวณข้างในก็เนี่ยเดี๋ยวดูรอบๆ เดี๋ยวผมวนวนให้รอบๆเลย ก็จะมีตู้ทำบุญบริจาคนะฮะ ก็เหรียญพ่อแก่ ผมจำชื่อไม่ได้มีหลายองค์ นะครับ ถ้ามีโอกาสแวะผ่านทางมาร่วมทำบุญสักการะที่นี่ได้นะครับ
It's the day you've come along to this beauty.
ที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ที่ผมมาเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ มาไหว้พระสักการะขอพรได้ แล้วที่เห็นข้างหลังผมนะครับ จะเป็นพญานาครูปปั้นพญานาคทั้งขวาและซ้าย อันนี้เป็นชื่อวัดชื่อว่าวัดพรหมญาณนะครับ ที่กำลังมีไอ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปรับไอธรรมชาติด้วยกันนะครับบรรยากาศร่มรื่นสงบแล้วเป็นวัดที่สวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราพาขึ้นมาชมข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอุโบสถนะครับเขาจะเปิดตั้งแต่สองโมง ปิดหกโมงนะครับ ข้างในสวยงาม มีข้างบน ส่วนถ้าใครมาแล้วไม่รู้ห้องน้ำอยู่ตรงไหน จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวลอง เดินเราเดินขึ้นไปกันด้วยกันนะครับ มีโอกาสแวะมานะครับ ถ้าเป็นวันหยุดหรืออะไร ข้างใน นี้วัดที่ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ แล้วเราสะดุดตาที่ทางแถวเพชรบูรณ์ที่หลวงพ่อแดงร่างเป็นหินมาไหว้พระขอพรก็ได้ ซึ่งผมอยากรู้ผมก็แวะเข้ามา เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูกันข้างในได้นะครับ มีหัวกระสือด้วยนะ มาที่วัดเสาธงทองนะครับแต่ก่อนเป็น ที่ปฏิบัติธรรมของมจรครับเขาจะมาปฏิบัติธรรมทุกปีอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบบางปีเขาก็ย้ายบางปีเขาก็มา สาเหตุที่รู้ว่าเคยบวชแล้วก็สึกแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่า ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ภายในวัดเสาธงทองแต่ก่อนตรงนี้มันยังไม่มีนะฮะ แล้วเขาก็ปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นป่าช้าคาเฟ่ มีโอกาสแวะผ่านก็แวะมาที่นี่ได้นะฮะ แต่ถ้ามาตอนค่ำอ่ะมันก็น่ากลัวหน่อยสำหรับคนจิตอ่อนนะแต่ถ้ามาลองดูก็ได้นะฮะ ข้างบนก็เป็น ผีกระสือเอาหัวมารูปปั้นฮะ ข้างหลังนี้ก็ เป็นรีบทำความดีจะได้ไม่เป็นผีเข้าป่านะฮะเขาก็เขียนไว้ ผีหยิบแล้วก็มีกระสือ ส่วนข้างบนก็ขึ้นไปดูได้นะว่าเป็นยังไงเชื่อมต่อไปหมดแล้ว แล้วก็ ลงถึงข้างล่างนะ ต้นไม้ เหมือนบ้านต้นไม้ ข้าง เรา กลับดีกว่า ผมผีนั่งลำ แล้วก็กลับมาถึงร้านโดยสวัสดิภาพนะครับโดยปลอดภัยเราออกเวลาตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ สองสามโมงเช้า ว่ามาถึง ห้าโมงเย็นก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับ ตอนที่เราไปก็เอารถไปตรวจสภาพก่อนแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วก็วัก แวะพักไว้เป็นระหว่างทาง ตอนแรกตั้งใจจะไปแค่สองที่คือวัดหลวงพ่อห้ามจนแล้วก็วัดพรหมยานหลวงพ่อห้ามจนนี่อยู่หนองไผ่ วัดพรหมยานนี่อยู่นาเฉลียงแล้วขับไปเรื่อยๆแล้วก็เจออีกวัดนึงที่หลวงพ่อเป็นหินนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับว่าเราใช้งบการเดินทางไปประมาณเท่าไหร่เราทำอะไรบ้าง